61ท่านอ๋อง ท่านยอมบอกข้า เจ้าอยากรู้อะไร ข้าจะบอกเจ้าทุกอย่าง ที่เหลือต่อจากนี้ ขอให้มีเพียงเจ้ากับข้า อาชิว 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 เจ้าอยากตายหรือไง อาชิว เจ้าก็ไม่สบายเหมือนกันหรือ หาที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อทำให้ร่างกายอุ่นก่อนเถอะ ฮิฮิฮิ ข้าชอบการเปลี่ยนสีหน้านี้จริงๆ ฮิฮิฮิ ไม่อาชิว ท่านรับปากจะเล่าเรื่องอาชิ สนมเธอให้ข้าฟังอาชิว สุขภาพเจ้าสำคัญกว่าเรื่องเสด็จแม่ วันหลังข้าจะค่อยๆเล่าให้เจ้าฟัง ข้ามีที่ที่ ฮะ สามารถให้พูดคุยและอบอุ่นร่างกายได้พอดี มีแขกมา ยินดีต้อนรับ ทำไมรู้สึกว่าที่นี่มัน เอาหญิงปันเสียงครั้งหน้าพาข้ามาด้วยนะ ได้ได้ ให้ฮาวาฮังหนึ่งคนรับใช้แขกชายสองท่านนี้ปฏิบัติติดตามที่เคยทำ ขอรับ ฮ่า ข้าสกปรกมาก คิดไม่ถึงว่าข้าจะถูก ขี้ไคลออกมาได้เยอะขนาดนี้ ปรนนิบัติคุณชายเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เรียนท่านหญิง ถูด้วยสะ ส้ม นมและเหล้าเหลือง อาบด้วยน้ำอุ่นและทำการนวดเรียบร้อยขอรับ รู้สึกสบายตัวเบาเหมือนลอยได้เลย ถูขี้ไคลมาหลายปี ข้าเพิ่งเคยพบเจอคนแบบนี้ ขี้ไคลที่ถูกออกมาได้ โอ้โห ฮิฮิฮิ พวกเรามาคุยเรื่องเมื่อครู่กันต่อเถอะ เอ้ย ที่รักระวัง เออ อะ คนของข้า ข้าดูแลเองได้ ว้าว ช่างเหมาะสมกันจริงๆ ฮะ ชิ อย่าทำมาเป็นวังมากหน่อยเลย ถ้าฟู่ซางรู้ว่าเจ้า นายท่าน ที่นี่เป็นพื้นที่ส่วนตัว ท่านเข้าไปไม่ได้นะเจ้าคะ ทำไม ข้าอยากจะไปที่ไหนก็ได้ทั้งนั้น ฮิฮิฮิ คนงามเต็มไปหมดเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ไปกับข้า ถ้าจะปฏิบัติข้าจนพอข้าพอใจ ข้าจะมีรางวัลให้เจ้าอย่างงาม ฮ่าฮ่าฮะ โอกาสมาถึงแล้ว นายท่าน ขนาดข้ายังไม่ได้แตะเนื้อต้องตัว แล้วเจ้าเป็นใครคิดจะมายุ่งกับของของข้า ที่รัก เดี๋ยวข้าจัดการเจ้านี่ก่อนนะ เจ้าเด็กบ้า เจ้าตายแน่ เจ้าหมอนี่บางทีก็พึ่งพาได้เหมือนกัน อ่ะไว้ ผ่านไปครึ่งกลั้นธูปก็ประมาณ 15 หา 30 นาที เจ้า อย่ามองข้าอย่างนั้นสิ เจ้าหมอนั่นสภาพแย่กว่าข้าเยอะ พวกเจ้าวางใจเถอะ พวกเจ้าได้กินแล้วเหรอ ข้าสั่งให้คนไปจองไว้ อยากลองกินไหม ไปเลยสิ เจ้าจงใจหาเรื่องข้าใช่ไหม ข้าทำอย่างนั้นเหรอ เจ้ามาแย่งฟู่ซานของข้าก่อนไม่ใช่หรือไง กินช้าๆหน่อยยังมีอีกเยอะ ฮึ เจ้ายังมีหน้ามาพูดอีก ก่อนหน้านี้ไม่ใช่เจ้าหรือที่แย่งคนรักของข้าไปก่อน หลอกใช้ข้า ทำให้คนที่ข้ารักต้องตาย